ทำแต่งานใช้อยู่นี่แหละใช้อยู่นี่แหละปิ้นอยู่นี่แหละปิ้นอยู่นี่แหละไม่ต้องเดินนะลากเก้าอี้ไปถ้าไม่ไดีแผ่ชุพิ้นฟ้าฟังครูหร จริงทำงานทรงงานมาก what why the hell it? the is is printing ทำงานมากเลยค่ะทำงานจริงจริงเบตซิสออยนะคะตอกปเฮลตี้มากมากเทคเอาท e s ี <c oughs> <c oughs>

เขาบอกว่า Back s e ีดออยทำให้แบบว่าสุขภาพดีเฮลตี้นะคะแล้วก็ใช้กับอ่าใช้กับการกินสลัดนะคะใช้กับการกินสลัดเป็นออยแบบ ไปตุ๊กไลซิสมิโอ้ยบล็กวัน n e น n e ้ e e า e ี s ์ e บื้ e งต้นไซเอ็กลิส 1, like 2, 3, 4งต้องไปหามากินกันนะทุกคนกินแล้วสุขภาพจะดีนะคะห่อี